เอายังไงบีบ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 พื้นที่บีบพื้นที่บีบพื้นที่ยังไงเอาตายโอ้ตายโอ้โหโอ้โหตัวใหญ่ตายครับจังหวะนี้ครับผมดิฟครับผม
Okay.
เอาละครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกๆคนนะครับตอนนี้เราอยู่ใน slither dot io เหมือนเดิมนะหลังจากที่เราไม่ได้เล่นกันมานานแสนนานเลยนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาเล่นกันนะวันนี้ผมจะมาเล่นใน skin ตัวนี้นะ PewDiePie นั่นเองดูจาก skin ก็น่าจะรู้ดูจากโลโก้ก็น่าจะรู้นะว่าเป็นโลโก้ PewDiePie นั่นเองก็มี skin ทำมาให้เฉพาะ PewDiePie นะครับผมวันนี้เราจะเอามาเล่นกันนะครับมาดูกันซิว่าตัวนี้จะโหดแค่ไหนนะครับมากด save กันเลยอ่ะแล้วตอนนี้เราตั้งชื่อเสร็จแล้วนะครับผมผมนี่ตั้งชื่อแบบตาม step คนไทยเลยนะเทพซ่าศูนย์ศูนย์เจ็ด Limited Edition มามาดูกันครับว่าชื่อนี้จะโหดแค่ไหนเดี๋ยว copy ไว้ก่อนนะผมรู้ว่าน่าจะตายหลายรอบแน่นอน <laughs> เทพซ่าศูนย์ศูนย์เจ็ด Limited Edition ไปครับผมโอ้โหดูจากชื่อนี่ก็บ่งบอกถึงความโหดนะฮะตอนนี้ที่หนึ่งเนี่ยคะแนนอยู่ที่ หมื่นหกพัน หมื่นหกพัน นะเดี๋ยวเราจะขึ้นที่หนึ่งตีไงโอ้ยตัดหน้าไม่โดนเฮ้ยมันย้อนกลับมามันย้อนกลับมายังไงมันจะเอายังไงเฮ้ยอาการเป็นยังไงไหนบอกบอกโอ้ เอาตายคู่อะไรวะเนี่ยโธ่ไอ้รอบเมื่อกี้ไอ้รอบเมื่อกี้มันเป็นการแบบเซิร์ฟเซิร์ฟ soft soft ก่อนไงแบบ warm warm ก่อนนะรอบนี้เราจะเอาจริงครับคุณผู้ชมฮะ มาดูกันครับผมว่าผมจะสามารถขึ้นอันดับหนึ่งได้เปล่าเทพซ่าศูนย์ศูนย์เจ็ด Limited Edition อ้าวมีคนตายมีคนตายโอ้โหตรงนี้มีคนตาย โอ้โหร่างกายอยากปะทะกี้ผมรู้สึกว่ามันจะกระตุกกระตุกแหลกๆนิดๆหน่อยๆนะนิดๆหน่อยๆนะนิดๆหน่อยๆนะเฮ้ยตรงนี้มีคนตายเอายังไงตัวใหญ่โอ้โหโอ้โหอุ้ยอุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่จะทำอะไรตรงนี้เยอะแยะไปหมดเลยเอาตายโอ้โหตัวใหญ่ตายอย่างงี้โอ้โหเอาสิครับเอาสิครับผมโอ้ยเอาตายตายเอาตายรัวๆตายรัวๆยังไงโอ้โหเก็บไม่ได้เก็บไม่ได้ไม่สามารถที่จะเข้าไปเก็บได้ครับผมเอาสิครับตอนนี้ผมเก็บหอมรอมริบแค่นี้ก็พอจะขอได้ขอเท่านี้ละกันนะนะครับผมเอาไอ้ตัวนี้มันแย่งแต้มเราไปเนี่ยไอ้ตัวม่วงๆเนี่ยปะโถเอ้ย เอายังไงไอ้ม่วงไอ้ม่วงยังไงไอ้ม่วงยังไงเฮ้ยเมาส์หายเมาส์หายเมาเมาเมาส์อย่าหายโอ้ยแบบบางทีแบบชอบหาเมาส์ตัวเองไม่เจอนะไม่รู้ว่าเป็นอะไรไม่รู้ว่าเป็นอะไร ชอบหาเมาส์ตัวเองไม่เจอแบบเวลาเล่นแล้วเมาส์มันชอบลั่นไปนอกจออย่างนี้นะฮะ <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นอะไรแบบมันโลกไงมันโลกไงแบบเมาส์ชอบลั่นอะไรอย่างนี้โทษแมวพิมพ์เฮ้ยอะไรแล้วอะไรแล้วเออไอ้เจ้าเจ้าอุ้ยเกือบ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 เบียดเกือบเบียดเราต้องดูจังหวะโค้งจังหวะอะไรหน่อยนะต้องดูจังหวะโค้งจังหวะอะไรหน่อยนะอ่า <laughs> ไอตัวเล็กตัวเล็กจะมาตัดหน้าพี่อะน้องยากบอกเลยว่ายากยังไงไอ้ม่วงไอ้ม่วงนี่ยังไงม่วงนี่ยังไงม่วงนี่ยังไงม่วงมันดิฟหนีไปอะแล้วไอ้ตัวนี้ยังไงเนี่ยตัวนี้ยังไงตัวนี้ยังไง โอ้มาล็อกแลกล็อกแลกอยู่แถวนี้ต้องโดนหน่อยนะโอ้โหตอนนี้ที่หนึ่งคะแนนสูงมากนะคะแนน สี่หมื่นสามพัน เลยอะซึ่งตอนนี้ผมคะแนนแค่ สองพันหนึ่งร้อย โอ้โหห่างไกลห่างไกลความจริงมากๆเลยอะเฮ้ยแต่ว่าที่สองนั้นไทยแลนด์นะโอ้โหไทยแลนด์อะโอ้เอายังไงบีบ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 พื้นที่บีบพื้นที่บีบพื้นที่ยังไงเอาตายโอ้ตายโอ้โหโอ้โหตัวใหญ่ตายครับจังหวะนี้ครับผมดิฟครับผมดิฟครับผมเก็บยาวๆชิคกะดาวโยชิชิกะดาวโยชิกะดาวโยโอ้โหโอ้โห โอ้โหเก็บรัวๆครับท่านโอ้โห เอ้ามีคนตายตรงนี้เก็บเก็บสิครับรออะไรฮะ โอ้โหตอนนี้ สี่พัน น่าจะ ห้าพัน แล้วนะเอาสิ ห้าพัน แล้วเอ้ยจะไปไหนจะไปไหนไม่ให้ไม่ให้อย่าทะลึ่งทะลึ่งตึงและตังไม่เอาไม่เอาอันจะจะจะเฮ้ยรู้นะทำอะไรนะคิดอะไรอยู่เขารู้นะเตงเอ้า <laughs> ตามไปตัวเล็กตายโอ้โห ดิฟมายังโหดตามไปตัวเล็กตายซะงั้นเป็นงั้นไปนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยตรงนั้นตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อาจจะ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 เฮ้ยอะไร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 เราเร็วกว่าเรา The Flash นะนาย the อะไร the คอนโดเปล่าอ่า the คอนโดกับ The Flash แข่งกันนะฮะ เฮ้ยตรงนี้มีของให้เก็บมีของให้เก็บเอาเรื่องไหมล่ะโอ้เจ็ดพันแล้วฮะตอนนี้คะแนนเราใช่ย่อยที่ไหนละเจ็ดพันแล้วนะ ถือว่าค่อนข้างสูงใช้ได้ในระดับหนึ่งมาครับผม โอ้โหตัวของใครเนี่ย ไอ้งูเขียวหางไหม ว่าไงหูเขียวงูเขียวว่าจังไดฮึ งูเขียวบอกฮะไม่ได้แดก อ้าวเก็บเก็บได้เอาตายมีคนตายโอเคครับผมตอนนี้เนี่ยที่หนึ่งโอ้โหห้าหมื่น สกอร์จะเถื่อนไปไหน สกอร์พี่จะเถื่อนไปไหนจานโอ้โหจานมันโกงไหมเนี่ยจานโอเคตอนนี้เรามาล่าล่าอันดับหนึ่งกันดีกว่าอันดับหนึ่งไม่รู้อยู่ไหนแต่ตอนนี้ผมอยากอยากอยากแรงขึ้นแล้วอะอยากมากกว่า เจ็ดพัน น่ะนะต้องเข้าใจนะจุดจุดนี้นะอ้าวยังไงยังไงโอ้โหโอ้โหรู้สึกว่าจะมีคนตายหรือเปล่าครับผมล้อมครับล้อมรอบครับล้อมรอบเอาไม่ได้ฮะไม่ได้ไม่ได้แล้วก็ต้องฉีกตัวออกมาก่อนแล้วต้องหาจังหวะที่มันดีๆกว่านี้นะคนเราเนี่ยมันต้องมีจังหวะนะจะโคนด้วยนะคุณผู้ชมนะเอ้ยยังไงเอาชับปะจะดันนั่นนะไอตัวเล็กจะตัดหน้าตัวใหญ่นะมันเหิมเกริมเว้ยไอตัวเล็กนี่มันเหิมเกริมจริงๆดูดูดูมันดูมันอ่ะดันนะมันเหิมเกริมมันแบบวนว่าย วายเวียนอยู่แถวนี้เอามันยังไงเนี่ยตัวเล็กมันยังไงเฮ้ยตาย วิ่งมาชนเอง สงสัยแบบท้อแท้ไอ้จะจะเฮ้ยทะลึ่งอาจจะตัวใหญ่ตัวใหญ่งูงูหลามเฮ้ยงูหลามตัวนี้ต้องโดนอ้อมอ้อมงูหลามก่อนงูหลามไปไหนงูหลามโอ้เชดโอ้ยมันรู้มันรู้นะเฮ้ยตรงนี้มีคนตายเฮ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเก็บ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 ครับผมเก็บครับผมยังไงยังไงครับเก็บครับโอ้โหเอฉีกออกมาก่อนนะนี่แบบรู้ทันว่าเราจะอ้อมไหมฉีกออกมาก่อน อ่าเดี๋ยวนี้แบบ step เขาค่อนข้างดีกันขึ้นนะแบบ step เล่นดีกันขึ้นเลย step ดีกันมากเลยเดี๋ยวนี้อ้าวตายเอามีคนเสียชีวิตอ้าวโอ้โหมาชนมาชนแล้วยังไงเอาดิฟก่อนดิฟก่อนเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายโอเคครับเก็บรัวๆครับยังไง เก้าพันห้าร้อย แล้วครับผม เก้าพันห้าร้อย แล้วครับผม อ้าวรู้สึกว่าสกอร์ตอนนี้ของเราอยู่อันดับหกแล้วนะฮะเอาสิครับผมวันนี้นะฮะเราขึ้นถึงอันดับหกแล้วแค่นี้ก็เพียงพอใจแล้วนะครับผมแล้วยังไงไอ้เขียวตัวนี้เขียวตัวนี้เขียวตัวนี้ยังไงอ้าวเลี้ยวมาหาเขียวตัวนี้ ไอ้โอ้โหโดนตัดหน้า โอ้เละเละเลยเก้าพันเจ็ดโอ้ โอ้เละเลยสวัสดีเพื่อนเป็นไงมาไงเนี่ยเป็นไงมาไงเป็นไงมาไงเนี่ยเพื่อนฮะเป็นไงมาไง บางทีเนี่ยการที่เราเล่นมาหลายๆรอบเนี่ยทำให้เราเกิดการเรียนรู้นะแบบว่าบางทีเราก็เราไม่จำเป็นเราไม่ต้องไปปะทะกับเขาไงนะแต่รู้สึกว่าผมนี่จะไปปะทะบ่อยเหลือเกินนะไม่รู้เป็นอะไรเหมือนแบบร่างกายมันแบบอยู่ในสายเลือดอะนะการปะทะเป็นศิลปะอย่างนี้นะตรงนี้มีลูกใหญ่ๆอ้าวโอ้โห โอ้โหโอ้โหนี่มันเกิดอะไรขึ้นแถวนี้มันเกิดอะไรขึ้นโอ้โห ของให้เก็บเพียบไปหมดโอ้โหดูดิโอ้โห เหมือนมีการเสียชีวิตจากตัวใหญ่นะเหมือนมีการเสียชีวิตนะเอาเก็บสิครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหแป๊บเดียวคะแนน สองพัน เลยครับผมนะผมมาจากไหนนะคะแนนผม สองพัน แล้วโหเอาเรื่องเหมือนกันเอาเรื่องเหมือนกันอ้าวมีคนตายอ้าวจะเลี้ยวไปใส่ทำไมเนี่ยโอ้โหมันเห็นอันนั้นไม่ได้เลยอ่ะต้องเลี้ยวไปอ่ะตายเลยโถ่ไอ้ จะสู้จะรักแค่ไหนก็คงต้องแพ้ต้องเจ็บใจไปทุกครั้งยอมเป็นวายร้ายแค่เพียงได้มองหน้าเธอสุดท้ายฉันก็ต้องตายมาดิเรายอมเป็นวายร้ายเว้ยนะยอมเป็นวายร้ายมาครับผมโอ้โหตัดหน้านี่ขอให้บอกนะเฮ้ยอย่าอย่าอย่าทำอย่างนั้นไม่ว่ากับใครเข้าใจไหมโอ้โหมันจะอ้อมอ่ะเฮ้ยมีตัวใหญ่ตายมีตัวใหญ่ตายตัดหน้าตัดหน้า gaming โอ้โหยาวๆชิกกระดาวโยเอามาครับผมยาวๆครับผมจังหวะนี้ยังไงโอ้โหเฮ้ยทะลึ่งทะลึ่งทะลึ่งโอ้ยโอ้ยโคตรเยอะเลยโคตรเยอะเลยโอ้โหจะว้าทำไมเนี่ยเมื่อกี้ตกใจนึกว่าจะโดนตัดหน้านะโอ้โหคือต้องเข้าใจว่าตัวใหญ่แล้วบางทีแบบจังหวะลงจังหวะเลี้ยวมันช้าไงเนี่ยตายไปแล้วโอ้โหตัดหน้าตัดหน้าสร้างอาณาเขตไว้ก่อนสร้างอาณาเขตไว้ก่อนเฮ้ยตรงนั้นก็ตายตรงนั้นก็มีคนตายยังไงยังไงยังไงครับผมยังไงเฮ้ยเฮ้ยมาครับผมโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายอ่าไอ้นั่นมันต้องออกไปก่อนมันต้องออกไปก่อนอ่ะไม่งั้นมันอาจจะเสียชีวิตได้อ้าวมีคนตายอีกแล้วมีคนตายอีกแล้วมีคนตายอีกแล้วโอ้ยผมจะเลี้ยวมาเก็บเอาตายสมน้ำหน้าโอ้โหตรงนี้เกิดเกิดศึกสงคราม civil war กันเดือดมากครับบอกเลยเดือดมากโอ้โหเก็บครับเก็บครับเก็บครับอ้าว ตอนนี้เรามีแผนนะ อันนี้เป็นการแผนที่เป็นแผนที่ค่อนข้างโหดร้ายเลยนะจริงๆนะเนี่ยมันเป็นแผนเนี่ยมันเป็นแผนเราก็ดักหน้ามันนะมันเป็นแผนอยู่เนาะ มันเป็นแผนที่ค่อนข้างชาญฉลาดเลยก็ว่าได้นะครับผมตอนนี้เราเรามีแผนนะแต่ตอนนี้เหมือนจะมีคนมาติดเหยื่อเราแล้วนะครับผมยังไงครับยังไงครับเหมือนจะมีคนมาติดเหยื่อเหมือนจะมีคนมาติดเหยื่อเรานะเนี่ยฮะมันเป็นแผนมันเป็นแผนนะครับผมคุณผู้ชมจะรู้อะไรว่ามันเป็นแผนที่ค่อนข้างโหดมากๆแผนหนึ่งนะที่แบบว่าผมเนี่ยแบบนะสำหรับ professional ที่ใช้กันนะครับผมดูครับดูครับ เราจะล่อเราจะล่อเหยื่อตกปลานะ เราต้องมีแผนเห็นไหมแผนของเราคือเราต้องวนอยู่กับที่ปุ๊บพอไอ้พวกตัวยาวเห็นปุ๊บมันจะมากินเราเว้ยแล้วจังหวะนั่นแหละเราก็ต้องแควบแก๊บมันนะมันเป็นแผนที่ค่อนข้างชาญฉลาดแต่ตอนนี้เปลี่ยนที่ดีกว่ารู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีคนมาเลยนะแถวนี้นะเอ้ยมันยังไงไอ้ตัวเล็กมันยังไงมันยังไงมันเอายังไงเฮ้ยไอ้ชายมันเป็นอะไรเฮ้ยมันเป็นอะไรไหนบอกไหนบอกอาจารย์หน่อยสิมันเป็นอะไรเฮ้ยมันเป็นอะไร มันเป็นอะไรฮะ มันชอบแบบให้ใช้กำลังอะไรงี้นะอ้าว <laughs> เป็นอะไร มันเป็นอะไรอยู่ดีมาชนมันเป็นอะไรเฮ้ยมันเป็นอะไรอาการมันเป็นยังไงได้บอกหมอหน่อยเฮ้ยคนไข้ ไหนหมอบอกคนไข้หน่อยหมอว่าหมอเป็นอะไรมานะเดี๋ยวดูดูมีการแบบนะ นะอาจจะตัวเล็กๆมันเป็นยังไงเนี่ยไอตัวเล็กๆอ่ะตัวนั้นมันมาทำไมเนี่ย <laughs> โดน คนมันหิวคนมันหิวโหยอีสปอร์ตไงประเด็นไงโอเคครับได้เป็นที่เรียบร้อยนะกินสองภายในเวลาเดียวกันนะครับผมมาครับตอนนี้คะแนนเรา สองพันห้าร้อย นะการเดินทางเราอีกยาวไกลนะฮะ โอเคตอนนี้ผมมาใช้แผนเดิมฮะผมจะม้วนอยู่กับที่นะเป็นมันแผนที่ค่อนข้างแบบ professional นะมันเป็นแผนค่อนข้างแบบโหดเลยอะนะแต่ตอนนี้มีเหยื่อเอ้าอะไรของมัน อันนี้ก็อยู่ในแผนของเรานะแบบเขาเห็นเราเฮ้ยตัวเล็กๆเว้ยเราไปอ้อมมันดีกว่าแต่จริงๆเราตัวยาวเว้ยอ่าดูครับดูครับแผนผมฮะผมต้องบอกไว้เลยว่ามันเป็นแผนที่ค่อนข้างโหดสัตว์รัสเซียรูเล็ตมากๆเลยแผนหนึ่งนะฮะเนี่ยมันเป็นแผนอย่างเงี้ยเห็นไหมเอ้ยมันมาเก็บครับเก็บครับผมเก็บครับผม แผนเราทำให้เรา สี่พัน แต้ม แผนแผนโคตรชั่ว แผนโคตรโหดโหดสัตว์รัสเซียรูเล็ตนะฮะมีเหยื่อมายังมีเหยื่อมายังเอ้ยเอ้ยมีเหยื่อมาปะวะใช่เหยื่อปะวะไม่ใช่ว่ะอันนี้เป็นแค่แบบ แบบไส้เดือนไส้เดือนดินไส้เดือนดินตัวเล็กๆอะ วิ่งขะวิ่งวิ่งผ่านไปนะ โอเคเรายังรอเหยื่ออยู่นะเรารอเหยื่อที่ท่าน้ำทุกวันเลยเนี่ยรอเหยื่ออยู่โอ้โหโอ้โหพิวที่พายบัดดีพิวที่พายโอ้โหพิวที่พายตัวปลอมเนี่ยพี่อะตัวจริงพี่อะตัวจริงเรียบร้อยไง เฮ้ยยังไงยังไงอาจจะปัจเจ้าโหยปัจเจ้าโหยโอ้ยยังไงตัวนั้นตัวนั้นยังไงตัวนั้นยังไง ยังไงอาการมันเป็นยังไงไหนบอกหมอหน่อยนะ การมันเป็นยังไงเอาปล่อยมันไปก่อนปล่อยมันไปก่อนเนี่ยเราเนี่ยจะตาย <laughs> นะเอายังไงยังไงดียังไงดีเอายังไงไอ้เหลืองไอ้เหลืองนี่ยังไงโอเคครับเก็บครับขอบคุณมากไอ้เหลืองตอนนี้คะแนนเรา สี่พันแปดร้อย นะเรายังไม่ติดแรงนะเทพซ่าศูนย์ศูนย์เจ็ด Limited Edition ของเรานะครับผม เอ้ยเอ้ยมัน lose control control ยากจังวะเฮ้ยนี่ไงเรา นี่นี่ยังไงเราเรียบร้อยยังไงดาว ดาวมาให้พี่อ้อมเดี๋ยวนี้เลยนะดาวนะดาวมหาลัยนะมาครับน้องดาวนะโอ้โหตรงนี้มีคนตายโอ้โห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 หลายแต้มหลายแต้มครับหลายแต้มครับขอเก็บก่อนอ้าวน้องดาวตายแล้วขอเก็บดาวก่อนโอเคสวยงามครับผมนะตามแผนที่เราวางเอาไว้เลยนะฮะจังหวะนี้ ห้าพันห้าร้อย แล้วนะคะแนนเราใช่ย่อยอยู่เหมือนกันเฮ้ยโอ้โหมีคนตายเก็บสิครับเก็บสิครับผม หกพัน แล้วนะครับผมอาจจะบาดาเฮบบาดาเฮบอ่าเราจะเล่นแบบไม่ประมาทนะตอนนี้เราจะเล่นแบบตั้งใจนะจริงจัง เราจะเล่นแบบจริงจังนะจริงจัง gaming เลยอ่ะบอกเลยตอนนี้จริงจัง gaming มากๆนะตอนนี้เรากำลังแบบตั้งทำแผน ทำตามแผนอยู่นะเอาโห ทำตามแผนแล้วมีคนตายอย่างงี้ไม่เกี่ยวกับแผนเรานะแต่ว่าเขาตายเองดูดูดูไอ้ไอ้นั่นไอ้นั่นคลั่งคลั่ง เอ้ยยังไงยังไงจะบีบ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 ยังไงยังไงบีบบีบบีบอ่า คลั่งคนมันคลั่งเพราะโลกมันร้อนนะครับผมโอเคฮะ ตอนนี้เรากำลังอ้อมไอ้นี่อยู่นะไอ้งูงูส้มหางไหมเอ้ยโหย ติดอันดับเก้าแล้วตายปะโถเอ้ยตอนนี้เนี่ยผมรู้แล้วครับว่าทำไมผมจะ ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งให้ได้นะตอนนี้ผมคิดว่าผมต้องสงบนะเราต้องสงบเยือกเย็นนะเราต้องเล่นแบบสงบเยือกเย็นเราจะแบบ พยายามไม่ตื่นเต้นนะเพราะว่าแบบบางจังหวะเนี่ยที่ผมตายผมรู้ละบางจังหวะที่ผมตื่นเต้นเกินไปนะครับคุณผู้ชมคอยดูได้เลยนะผมจะเล่นแบบเยือกเย็น นะเล่นแบบใจเย็น เราไม่ต้องรีบนะบางที บางทีอาจจะเราต้องเก็บพวกลูกเล็กๆไปจนคะแนน สามหมื่น สี่หมื่น อาจจะเป็นไปได้นะแต่ว่านานหน่อยจะได้เราจะไม่ไปปะทะกับใคร ร่างกายเราจะ เราจะไม่มีบาดแผลนะครับผมใจเย็นครับใจเย็น เพราะว่าการที่ เราใจร้อนบางทีมันทำให้เราควบคุมตัวเองไม่ได้นะครับผม เนี่ยเราฆ่าต้องฆ่าแบบเยือกเย็นเห็นไหมฮะเนี่ยเราฆ่าแบบเยือกเย็นนะครับ เห็นไหมมีคนพยายามจะฆ่าเราครับคนไทยเหมือนกันนะแต่ว่าเราก็พยายามไม่ให้เขาฆ่าเพราะว่าเราเราเยือกเย็นพอนะเราเยือกเย็นพอเห็นไหมฮะ เขาจะฆ่าเรานะเขายังพยายาม ยังไม่ลดละนะเขาพยายามที่จะอ้อมอยู่นะเขายังไม่พยายามนะยังพยายามอยู่แต่ว่าเขาฆ่าเราไม่ได้นะเพราะว่าเราเยือกเย็นนะเนี่ยเราเยือกเย็นเราฆ่าได้เนี่ยเห็นไหมเราฆ่าเขาได้ด้วยเห็นไหม เห็นไหมเราเยือกเย็นนะถ้าเรามีความเยือกเย็นเราก็สามารถฆ่าเขาได้นะครับผมเอ๊ะ ผมว่าผมควรไปนั่งสมาธินะ <laughs> โอเคมาครับตอนนี้ สามพัน แล้วนะก็เหมือนเดิมเรายังคงคอนเซปต์นะ เล่นแบบเยือกเย็นอยู่นะครับผม เราจะแบบพยายามไม่ใจร้อน บางทีเนี่ยทางธรรมะเนี่ยอาจจะเป็นทางที่ดีที่สุดในการเล่นเกมนี้นะครับผมเนี่ยฆ่าเขาแบบห้า หก เจ็ด แปดแหละครับ ห้า หก เจ็ด แปด ผมฆ่าได้ครับผมผมเทพซ่าศูนย์ศูนย์เจ็ด Limited Edition ครับนะครับผมเห็นไหม เราเล่นแบบใจเย็นนะเยือกเย็นคะแนนเราโคตรเยอะเลยเนี่ยเห็นไหมเยือกเย็นนะผมเยือกเย็นเนี่ยดูผมเยือกเย็นนะ เราต้องเล่นแบบเยือกเย็นนะฮะตอนนี้ผมอ่าเก็บคะแนนก่อนนี่มันที่ของผมนะครับ ผมผมเยือกเย็นนะ นะถ้าผมเยือกเย็นเนี่ย มันมีคนจะอ้อมเราแล้วก็พยายามที่จะฉีกออกมาก่อนเพื่อไม่ให้เขาอ้อมเราได้นั่นเองนะ อันนี้เป็นสถานการณ์นะที่เราต้องเรียนรู้นะครับผม เป็นสถานการณ์ที่ ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ตอนนี้สกอร์เรา ห้าพัน นะครับผม ห้าพัน แล้วเราใกล้ติด top chart แล้วนะ top chart seed top สิบนะฮะเกี่ยวอะไรกันวะ <laughs> นะเราจะเล่นแบบ ไม่แหกปากนะแหกปากทีไรรู้สึกว่าแบบไม่ค่อยดีต่อสุขภาพช่องคอของเรานะครับผม อะไรครับเฮ้ยโอ้ย ตัวเล็กๆเลยอ่ะเมื่อกี้ตัวเล็กๆฆ่าเราเลยอ่ะเยือกเย็นนะเห็นไหมเราฆ่าเขาแบบเยือกเย็นนะฮะ เลือดเย็นตอนนี้ผมบอกเลยว่าผมเลือดเย็นมากๆนะผมฆ่าเขาได้ดูโอ้โหโอ้โหดูครับคะแนนผมไหลมาเทมาเหมือนเทน้ำเททิ้งเลยฮะตอนนี้โอ้โห เยือกเย็นนะเราต้องเล่นแบบเยือกเย็นนะบอกแล้วฮะ มาครับผมนะตอนนี้ทั้งคลิปจะมีแต่คำว่าเยือกเย็น <laughs> พูดอะไรปล่อยกันอะไรขนาดนั้นนะครับผมโอเคฮะตอนนี้คะแนนเราค่อนข้างเยอะนะตอนนี้ก็มีพวกมารผจญตัวเล็กๆตัวน้อยๆนะพยายามแบบ ล้อมหน้าล้อมหลังเรานะแต่ว่าตอนนี้เราแบบเยือกเย็นนะผมบอกเลยว่าฆ่าเรานี่ยากมากๆนะครับผม ตอนนี้พอตัวใหญ่เริ่มทำอะไรลำบากแล้วฮะเพราะว่าอะไรรู้ไหมมันเป็นเป้าหมายของตัวเล็กๆนะครับผม <laughs> ตัวเล็กๆนี่มันชอบแล้วมันเห็นตัวใหญ่มาเนี่ยแบบมันเล็งละมันเล็งละอ่าเรียบร้อยครับผม อะไรครับอะไรครับ double kill ครับผมนะครับฆ่าไปสองเลยช็อตนี้ตอนนี้ไทยแลนด์ติดหรือยัง นะเทพซ่าศูนย์ศูนย์เจ็ด Limited Edition นะฮะ มาครับผมแทรกกลางระหว่างเธอนะแทรกกลางระหว่างเธออัชบาดาเฮฟชาบาดาเฮฟนะครับผมนี่ผมพูดอะไรของผมเนี่ยนะบางทีเนี่ยผมพูดอะไรน้องๆอย่าเพิ่งไปใส่ใจนะบางทีมันอาจจะไม่มีสาระนะถ้ามันมีสาระเนี่ยเก็บเอาสาระไปใช้ถ้าอันไหนไม่มีก็ไม่ต้องเอาไปใช้นะครับผมนะครับผมเอ้ยยังไงครับไอ้งูตัวนี้ ดูครับผมวาดเป็นรูปอะไรฮะคุณผู้ชมฮะคุณผู้ชมสังเกตถ้าผมวาดเป็นรูปอะไรนะ <laughs> ช่างมันเถอะนะดูไม่ออกไม่เป็นไรนะบางทีเนี่ยเราพยายามไม่ต้องไปรู้ทุกๆเรื่องนะบางทีอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ดีกับตัวเราเองนะครับผมนะบางทีนี่ก็มาเป็นข้อคิดนะ ข้อคิดแต่ว่าไม่ต้องคิดข้อคะแนนหมื่นหนึ่งเนี่ยทำให้เราติดอันดับนะแต่ตอนนี้เราแค่ห้าพันเท่านั้นเองนะครับ โอ้ใช่โอ้โห ตอนนี้เนี่ยแต่ละคนนี่พยายามแบบระวังตัวกันมากนะเราฆ่าใครไม่ได้นะครับผม เรายังฆ่าใครไม่ได้ง่ายๆเลยเพราะว่าแต่ละคนนี่แบบ นั่นไงตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นมีคนตายตรงนั้นมีคนตาย ยังไงครับผมเหมาะสมครับท่านยังไงครับงูตัวนี้โดนอ้อมไปจนโดนลัดจนตายโดนลัดจนเสียชีวิตเลยนะครับผมมาครับ หกพัน แล้วฮะจังหวะนี้ที่หนึ่งเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน นะ ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยผมได้อ่าเขาเรียกว่าพิสูจน์ตัวเองมาแล้วว่าการเล่นแบบเยือกเย็นเนี่ยทำให้เราแบบประสบความสำเร็จนะ ตอนนี้สติต้องมาปัญญาต้องเกิดสติเตลิดจะไม่เกิดปัญญาและจะเกิดปัญหาแทนนั่นเองนะครับผมเอายังไงครับเห็นไหมพอผมเล่นแบบเยือกเย็นปุ๊บไอ้นี่ก็เป็นของหวานของผมละนะเป็นของหวานมื้อกลางวันของผมนะครับผมยังไงครับอ่าดิ้นไหมดิ้นไหม <laughs> เจ้าเสร็จข้าแล้วเจ้างูสายลุงตัวน้อยๆ <laughs> เจ็บคอเลย ไม่น่าทำเสียงนี้เลยเนี่ยเราต้องเล่นแบบเยือกเย็นอย่างเงี้ยฆ่าฆ่าแบบเลือดเย็นๆนะฮะ มาครับผมเอาละครับเห็นชื่อผมไหมครับอันดับสิบครับผมเทพซ่าศูนย์ศูนย์เจ็ด Limited Edition นะครับผมนะฮะซึ่งซึ่งไม่รู้ว่าพิมพ์ถูกไหมแต่ช่างหัวมันเถอะครับ <laughs> วายดากอนมังกรลมเหรอมังกรลมเหรอครับนะฮะมังกรลมเหรอวายดากอนเอาละครับอันดับแปดละครับ พอเราเล่นแบบเยือกเย็นแล้วอะไรอะไรก็ดีขึ้นนะรู้งี้เนี่ยน้องๆนะพยายามทำตามผมนะเราจะเล่นแบบใจเย็นเราจะไม่แหกปากโวยวายนะเนี่ยเห็นไหมเรา ชิวๆไปเนี่ยอ้อมพวกกินตัวเล็กๆไปก่อนนะตัวใหญ่ยังไม่ต้องไปรีบฆ่าเขา กินตัวเล็กๆนะเก็บหอมรอมริบไปเรื่อยๆนะครับผมบางทีเนี่ยการที่เราแบบมีเงินเราฝากธนาคารไว้ทีละเล็กทีละน้อยเนี่ยมันอาจจะเป็นเงินก้อนใหญ่ๆได้นะ อ่าโดยที่บางทีเนี่ยเราไม่ต้องเอาร่างกายไปปะทะกับเขาเนี่ย โอเคครับผมส่วนวันนี้เนี่ยผมก็คงต้องลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมวันนี้ไม่สามารถขึ้นอันดับหนึ่งได้จริงๆฮะขึ้นได้แค่ถึงอันดับห้าหรืออันดับหกได้แหละนะแม่งนะไม่ไหวจริงๆนะครับผมก็ยังไงถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับผมช่วยกันกดคนละจึกสองจึกนะถือว่าเป็นทำบุญทำทานให้ Maser ตัวเล็กๆอย่างผมนะครับผมและถ้าชอบมากๆเนี่ยอย่าลืมแชร์และกด Subscribe ที่ช่อง Maser Gamer ไว้ด้วยนะครับผมยังไงก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมกันมากนะฮะก็โอเคครับไอ้นี่มันยังไงเนี่ยมันยังไงเฮ้ยเดี๋ยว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 เก็บเก็บอันนี้ก่อนเดี๋ยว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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหตายจนได้ what the fuck shit บ๊ายบายครับ